อ้าว สวัสดีครับ ขออัดคลิปไปถึง ที่แม่ค้าออนไลน์ ที่ปากจัดๆหน่อยนะครับ ผมขอสติปัญญาหน่อยครับ มาขอช่วยเหลือคนพิการหน่อยนะครับ ที่ชอบไปขุดบ่อนงบ่อน้ำ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมก็แสดงความดีใจกับพี่น้องราษฎร ที่ต่างจังหวัดด้วยนะฮะ แสดงความดีใจด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณยังไงนะครับ แล้วก็คนพิการก็ได้ อานิสงส์ไปด้วยนะครับ เอ๊ะเขาชื่ออะไรเนาะ คุณอะไรนะ คุณวิพายนะครับ พิมพ์ วิพายนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณจริง ๆนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะได้ สติปัญญา ขออนุเคราะห์มาสอนผมที่ไลฟ์สดหน่อยถ้าจะให้ผมเดินทางไปหาก็ได้นะครับ ที่ผมก็แสดงความดีใจที่คนถูกกักตัว 14 วันนะครับ ที่เขาจะเอา ของมาให้ก็ขอโมทนาสาธุด้วยนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ แต่ผมอยากจะได้ปัญญามากกว่าครับ วิธีการทำคิดอัดการขายของนะครับ ของที่พี่หรือน้องก็ไม่รู้นะครับ ผม 47 ปีแล้วนะครับ เอามาแจกแป๊บเดียวก็หมดนะครับ ขอสอนให้ผมตกปลาเป็นหน่อยนะครับ นะฮะ เพราะว่าผมอยากตกปลาเป็นนะครับ เพราะว่าของที่เอามาแจกแป๊บเดียวก็หมดนะครับ ผมเป็นหมอแพทย์แผนไทย ประเภทนวดไทย แพทย์แผนไทย ประเภทเวชกรรมไทย แพทย์แผนไทยเภสัชกรรมไทยนะครับ ขอปัญญาจากน้องหน่อยน้องหรือพี่ก็ไม่รู้นะครับ ผม 47 นะครับ ก็ให้เกียรตินะครับ ขอช่วยสอนผมหน่อยนะครับ แล้วผมเป็นคนพิการเคลื่อนไหว เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ 0882756697 ครับ ที่จะได้ความรู้จากตรงนี้เสร็จแล้ว ผมจะได้เอามาต่อยอด ให้ผมได้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ สวัสดีครับ